สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง The Espresso Podcast รายการคุยเทคโนโลยีแบบเข้มข้น ที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราว ไอ ที ที่อยู่ใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คิด กับผมเพชรจากหน้าพอดแคสต์และอูเดชชาติบุญประกอบ
มาโอเค กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมเพชรครับ
อูครับ
ตั๊กครับ
อ่าพี่ตั๊กกลับมาอีกครั้งนะครับ ก็ตอนที่ผ่านมาเนาะเราก็เชิญพี่ตั๊กมาคุยด้วย เพราะว่าบังเอิญเจอหน้าห้อง
อ่า
อ่าก็เลยมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ online classroom กัน
อ่า
ครับ
อ่าและวันนี้เราคุยเรื่อง online classroom กันอีกอันแต่ว่าหลังจากที่เรามีประสบการณ์ไปสอนมาละ
อืม
แล้วก็เจอพี่ตั๊กหน้าห้องอีก
อ่า
<laughs> ก็เลย
<laughs>
มามาคุยกันดีกว่า
ครับก็ครั้งที่แล้วเนอะเราคุย
ได้ครับได้ครับ
online classroom ไปแบบเบาๆ
อืม
ครั้งนี้เราจะมาเจาะเรื่องเทคโนโลยีของการทำ online classroom แบบเข้มข้นกันบ้างครับ
อ่าโอเค
อ่า
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องเท้าความก่อนว่าคุณเพชรแล้วก็คุณตั๊กเนี่ยได้ไปสอน
อืม
online classroom ให้ที่ เอ็ม ไอ เอสธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์
ครับ
อ่า
อืม
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มจากเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าตอนไปสอนเนี่ยได้บทเรียนหรือว่ามันเป็นยังไง เล่าประสบการณ์ให้ฟังก่อน
จริงๆต้องต้องย้อนก่อนว่าจริงๆอ่ะธรรมศาสตร์ติดต่อเรามาหลายรอบมาก ให้ไปสอน ยู เอ็กซ์ Workshop
ครับ
อืมเพราะว่าเดิมเนี่ยเราเคยไปสอนพวก
อืม
programming เขียน chatbot อะไรเงี้ยให้เขา
ครับอืม
เออแต่ว่าพอเขามาติดต่อเนี่ยเราก็ เอ่อติดต่อช่วงประมาณเดือนกันยาอะไรเงี้ยแหละแล้วช่วงนั้นนะงานโคตรยุ่งอะไรเงี้ยแล้วเราอีกอันหนึ่งเลยคือเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยพร้อมที่จะไปไป run workshop คือตอนนั้นอ่ะเขาแจ้งว่า อย่างน้อยหกสิบขึ้นไป
โอ
อืม
เออ้เวลาประมาณสองชั่วโมง
อืมอืม
ซึ่ง พอเป็นแบบนี้ปุ๊บอะคิดเลยว่า เอาไม่อยู่อะอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาน้อยคนเยอะอะไรเงี้ยเออ
อืม
อืม
ก็ต้องแบบจัดทีมค่อนข้างใหญ่แล้วก็เวลาค่อนข้างกระชั้นก็เลยปฏิเสธไปพอดีว่าช่วงนั้นก็แบบเออเราเริ่มทำ ยู เอ็กซ์ มากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
ก็แบบหาข้อมูลฟังพอดแคสต์หรือว่าไปอ่านอะไรเพิ่มเติมอะแล้วดันไปฟังรายการมีเรื่องมาเล่าที่ที่วันนั้นเคยส่งให้อะพอไปฟังปุ๊บอะก็มีพี่หมีป๋อมที่เขาทำงานอยู่ ThoughtWorks เขามาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ ยู เอ็กซ์ Classroom นี่แหละเออแล้วเขาก็เล่าแล้วก็มันมีอันนึงอ่ะไม่แน่ใจว่าตอนไหนเขาพูดถึงว่า เออเขาอ่ะเลือกที่จะไปสอนคอร์สคอร์สนึงเป็นแบบสอนทั้งเทอมเลยนะที่ เอ่อมหาวิทยาลัยอันนึงที่ภาคใต้เราจำชื่อไม่ได้
อืม
แล้วก็สอนเป็นภาษาอังกฤษเออซึ่งพี่เขาก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่เขาก็เลือกที่จะรับเออมันมันเหมือนกับเป็นโอกาสแล้วก็เหมือนเป็น challenge ตัวเองไง
อืมอืม
เออพอฟังเสร็จแล้วก็เออหรือว่า กูลองรับก็ได้มั้งอะไรเงี้ยเออจะ
อ
อืม
ได้ลอง challenge ตัวเองเออ
่า อ่าอ่าอ่า
อืม
ก็นั่นแหละนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นเลยพอตัดสินใจรับปุ๊บก็เริ่มมาติดต่อคนรอบตัวที่แบบน่าจะไปช่วยเราได้อะไรเงี้ยเพราะว่ารู้เลยว่า
อืม
run ไม่ไหวคนเดียวอืมอ่าแล้วคิดว่า น่าจะไม่ไหวว่ะ
อืม
ต้องหาคนช่วยโซโล่เดี่ยวไม่ได้ไม่เหมือนเขียนโปรแกรมอืม
อืม
ก็เลยมาติดต่อพี่ตั๊กแล้วก็น้องอีกสองคน
ครับ
อืม
อืมตอนนั้นเป็นไงติดต่อคุณ
ผมก็แบบดู เอ่องงๆอยู่แต่ว่าไอ้เรื่องพวกนี้เหมือนเราเคยเรียนมาแล้วเคยผ่านมาแล้วแต่
อืม
อ่า
ว่าพอเอาเข้าจริงเราจะไปในฐานะของการสอนอ่ะเออแล้วมันต้องมาติวกันหลายรอบอยู่เหมือนกันปรับอะไรหลายๆอย่างนะอืม
อืม เออคือจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกนะว่าพวกเราสามคนเนี่ยทำ
อืม
ยู เอ็กซ์ กันเป็นประจำแหละเออ
อืม
อ่าอ่า
ในการทำซอฟต์แวร์อะไรเราแม่งทำ ยู เอ็กซ์ กันตลอดแล้วแหละ ก็คือแบบ
ใช่ครับอืม
เข้ากระบวนการต่างๆอ่ะ เออ กระบวนการแบบในการทำ ยู เอ็กซ์ ต่างๆใดๆเนี่ยแหละ ก็คือทำ
อืม
test ทำ test ทำ test กันนั่นแหละ แต่ว่าพอจะไปสอนเนี่ย
อืม
เออ มันไม่ มันไม่ง่ายใช่ไหม
อืมมันไม่ง่ายมันไม่ง่า
อ่
เออ เ
ย
า
พราะว่าเราต้องสรุปเรื่องที่
อืม
เอ่อ มันมีความซับซ้อนแล้วก็เป็นเรื่องของศาสตร์และศิลป์น่ะ
อืม
ให้มันเป็นเรื่องที่สามารถเข้าใจง่ายได้อะ
อืม
เพื่อที่จะไปสอนคนที่ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน
อืม
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ยากขึ้นมาทันทีเลย
เออ
เออ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือเราก็ไปหาข้อมูลไปเรียนไปทำอะไรไปนู่นนี่นั่นอ่ะเพิ่มเติม หลักๆที่ไปเรียนอ่ะก็คือไปเรียนพวกเรียนออนไลน์
อืม
ของต่างประเทศเพื่อที่จะรู้ว่าเขาสอนยังไง
อ่
เออ
อืม
คือเราไม่ได้ไปเรียนเพราะว่าเราต้องการอยากจะรู้นะว่าเขาเขาเนื้อหาคืออะไร
า
แต่เราไปเรียนเพราะเราอยากจะรู้ว่าเขาสอนยังไง
อืม
เออ
อืม
เพราะว่ามันมันมีความต้องสอนออนไลน์อะไรอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ยเออ
อืม
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปเรียนตอนนั้นอืม
อืมแต่ว่าตอนนั้นน่ะเรายังไม่ได้คุยกันว่าเราจะต้องสอนออนไลน์นะเออ
ใช่ เออ แต่ว่าผมว่าตังหงิดตังหงิดใจนิดนึงละเขาว่าตอนที่เราคุยกันน่าจะประมาณเดือนพฤศจิกา
อืมอืมอืม ใช่
เออ ก็แบบลอง plan อะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนเรา
อืม
plan ทุกอย่างเรียบร้อยประมาณปลายปลายเดือนพฤศจิกา
ใช่ อืม
พอเดือนธันวาปุ๊บ โควิด
อืม
เฟสสองมาเลย
อืม
อ่า
อืม
ไม่ต้องลงทะเบียนได้หมดทุกคน
อืม
<laughs> มากันทั่วหน้าเลย แล้วพอมกราเปิดมาปุ๊บทางมหาลัยก็แจ้งมาว่า on ground ไปสอนถึงที่เนี่ยไม่ได้แล้วว่ะ
อืม
ต้องออนไลน์ เออเรานึกถึงว่าแบบเราเตรียมทุกอย่างมาแบบ
อืม อืม
แบบเป็นกิจกรรมอ่ะ เออ ไปถึงปุ๊บ อ่ะทุกคนเข้าห้องมาเราจะมีบอร์ดให้เขียนนะ มาพอดจุดกันหน่อยซิว่าคุณรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเรื่อง ยู เอ็กซ์ บ้าง มีความรู้ความเข้าใจยังไง โอ้ จินตนาการเป็นแบบ โอ้โคตรสนุกแบบห้องใหญ่มีพื้นที่อะไรให้เดินกัน แต่ละกลุ่มจะมีพื้นที่ตรงมุมซ้ายมุมขวา สามารถ brainstorm แปะ Post-it กันสนุกสนาน
อืม
อืม จริงๆนี่คือกำลังจะกดสั่ง Post-it แล้วด้วยนะ สั่งมาประมาณแบบ สองสามร้อยแพ็คอ่ะ
อ่า
เออ เพื่อที่จะเอามาใช้อบรม อ่ะ เจออันนี้ไปก่อนก็เลย อ่ะ ยกเลิกทั้งหมดเลย แล้วเราก็ต้องมาดีไซน์ทุกอย่างใหม่
อืม ใช่ครับ
ให้กลายเป็น online workshop
อืม
อืม อันนี้คือที่มา
อืม
ของจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในวันนี้
อ่า
ว่าเราก็เลยต้องไปสอนแบบ online workshop กัน
อืม
ครับผม
อ่าแล้วหลังจากที่ตอนไปสอนเอางี้เอาเอาเตรียมตัวก่อน
อืมอืม
เตรียมตัวยังไงบ้างครับเพื่อจะทำ online classroom
ก็เอ่อเริ่มต้นเนี่ย
อืม
สิ่งที่เราได้มาคือเราได้รายชื่อนักเรียนมา
อืม
ก็หกสิบกว่าคน ก็ไล่ดูโปรไฟล์แล้วเราก็แยกว่าโอเคคนนี้ดูมีพื้นฐานด้านเทคโนโลยีอ่าเป็นโปรแกรมเมอร์มาทำงานที่เกี่ยวข้องกับด้านสายเอ่อเทคโนโลยีเป็น project manager หรือว่าเป็นเจ้าของบริษัทบางคนมาทางสายแบบเอ่อเป็นเอ่อประมาณว่าอะไรอะหน่วยข่าวกรอง
อืม
<laughs> หรืออะไรประมาณอย่างเงี้ย
อืม
เออมันมันหลากหลายมากอะไรเงี้ยเราก็เลยอ่ะโอเค
อืม
weight weight ดูแล้วเราเจอว่ามีคนที่ค่อนข้างมีพื้นทางด้านเทคนิคอะประมาณสิบคนไม่มีพื้นประมาณห้า
อืม อืม
อืม
สิบคนอืมอันนี้ก็เป็นการประเมินจากชื่อตำแหน่งงานเฉยๆ
อืม
ก็เลย โอเคงั้นเราก็ต้องออกแบบคอร์สให้มันไม่ไม่ technical มากเกินไป
อืม
อืมแล้วก็เราก็ต้องพยายามกระจายคนซึ่งจุดเริ่มต้นแรกก็คือเราทำความเข้าใจก่อนว่าคนเรียนคือใครแล้วก็ค่อยออกแบบคอร์สใหม่ให้มันเป็นรูปแบบออนไลน์แทนอืม
อืม อืม
อืม
นั่นแหละ
คือเพชรเนี่ยดู เอ่อผู้ที่เข้ามาเรียนอะแต่ละคนเลยนะว่าทำอะไรมาอาชีพอะไรเพื่อที่จะแบ่งกลุ่มได้อย่างแบบ เท่าๆกันอ่ะเออ
อ่า อ่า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 
เพราะว่าจริงๆอ่ะเนื่องจากว่ามันเป็นออนไลน์ใช่ป่ะคือออฟไลน์มันยังมีไวฟ์ของของคนทั้งห้องอ่ะนึกออกใช่ป่ะ
อืมอืม
แต่พอเป็นออนไลน์ปุ๊บอ่ะบรรยากาศโดยรวมมันจะเหลือแค่คนแค่แปดคนในห้องนั้นอ่ะเขาจะไม่แบบอุ้ยบังเอิญได้ยินกลุ่มข้างๆคุยกันเรื่องนี้
อืม
อื
เออได้ยินกลุ่มนี้คุยกันเรื่องนี้พอเป็น
ม
อืม
ออนไลน์ปุ๊บก็เลยต้องคิดเยอะหน่อยว่าคนที่มาอยู่ในกลุ่มอ่ะก็ต้องเป็น
อืม
combination ที่น่าจะดีมีความสนุกอยู่ในนั้นแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็เป็นความคิดของเราฝ่ายเดียว
อืม อืม
พอ run จริงเนี่ยก็จะมีบางกลุ่มที่อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเขาอาจจะยัง ยังไม่เข้ากันในตั้งแต่ครึ่งเช้าต้องไปรอช่วงครึ่งบ่ายเขาถึงจะแบบ
อืม อืม
คลิกกันได้อะไรเงี้ยเออ
อืม
ก็เป็นความยากตรงนั้นเหมือนกันอืมแล้วทีนี้เตรียมตัวอีกอันหนึ่งก็คือเราก็ต้องออกแบบ ดีไซน์คอร์สใหม่
อืม
ทั้งหมดเลยก็คือเน้นให้มันแบบฟังไปสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้วก็มีกิจกรรมให้ทำ
อืม อืม
อะไรแบบนี้อืมอันนี้ก็คือสิ่งที่ออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยอืม
อ่า
อืมซึ่งพอพออูฟังมาถึงตรงเนี้ยอูก็คิดว่าเอ๊ะแล้วตอนที่ออกแบบ คลาสใหม่ก็คือเพชรก็ต้องไปเลือกเครื่องมือมาใช้ถูกไหม
ใช่
อ่าเนี่ย
อ่า
คือสิ่งที่เราอยากจะรู้เลยว่าทำไมเพชรเพชรต้องเตรียมเครื่องมืออะไรบ้างแล้วทำไมเพชรถึงเลือกอันนี้สำหรับงานแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม อ่า โอเคอันแรกเลยเวลาเรียนออนไลน์ที่ต้องมีก็คือ online meeting tool อ่า
อืม
อ่า
เช่นเอ่อ Zoom เอ่ออะไรอะ Microsoft Teams
อืม
Google Meeting อะไรเงี้ยหรือจะเป็น ไลน์ อะไรก็ได้แล้วแต่
อืมอืม
แต่ที่เราเลือกใช้คือเราเลือกใช้ Zoom อืม
อ่า
ด้วยสองสาเหตุสาเหตุแรกก็คือ Zoom มันทำสิ่งที่เรียกว่า breakout room ได้
อืม
เรามีคนทั้งหมดหกสิบคนใช่ไหมก็แยกห้องได้
ใช่ อืม
ว่าแบบห้องนี้แปดคนก็ไปนั่งคุยกันเป็นกลุ่มย่อยก่อน
อืม
แล้วก็ค่อยกลับมารวมกันได้
อ่า
อันนี้ Zoom ทำได้แต่ต้องเป็น
อืม
Zoom ที่เสียเงิน
อ่
อ่าที่เรา
โอเค
า
ใช้กันฟรีๆทุกวันเนี่ยไม่ได้อ่า
อืม
อ่า
สาเหตุที่สองก็คือคณะมี license
โอเค
ก็เลยใช้ได้
โอเค
ก็เลยโอเคมาซูม
อืม อืม
โอเค
อืมนั่นแหละ
ซึ่งตัวอื่นจริงๆตัวอื่นมันก็ทำอันนี้ไม่ได้ปะเราไม่เคยเห็นนะ
อันนี้ เออไม่แน่ใจว่ามันทำได้หรือเปล่า อย่างที่แน่ๆ Microsoft Teams ทำไม่ได้ เพราะเราเคย
อืม
อ่า
พยายามจะทำเหมือนกัน แต่ก็
อืม
ไม่ work อ่ะ อืม
อืม
พูดง่ายๆว่าเรื่องของการทำ online meeting เนี่ยตอนที่เพชรเลือก Zoom เพราะว่า key point สำคัญหรือมันสามารถ break classroom ได้
ใช่แยก
ใช่
โอ้ซึ่งมันซึ่งมันเจ๋งมากเลยนะ
มาก
เออเราไม่แน่ใจว่าแอปอื่นมีหรือเปล่านะ คือเราก็ไม่เคยใช้เยอะอะอืม
โอเค
แต่ว่าตอนแรกอ่ะก็ต้องยอมรับนะ
อืม
คือเราเคยสอนมารอบหนึ่ง เราก็เคยใช้ Breakout Room ตอนนั้นอะใช้แล้วชอบมาก ก็กระจายคนไป
อืม
แต่ว่าตอนนั้นอะคือมีเจ้าหน้าที่กับมีอาจารย์อะเขาเป็นคนแตกห้องให้
อ่
อ
อ่า
า
ืม
แต่ครั้งเนี้ยเราต้องแตกเอง
อืม
ซึ่งงง
อืม
ใช้ไม่เป็น
เออ
เออ ก็มาแบบช่วยมั่วๆกันอยู่ว่า เอ้ยทำยังไงดีวะอะไรเงี้ย
ซ้อมซ้อมกันอยู่พักนึงนะ
ซ้อมกันอยู่แบบ
อืม
วันหนึ่งอะ session หนึ่งแหละที่แบบเรานั่ง
เออ
คือเราจะมีแบบมาคุยกันเรื่อยๆเนาะประมาณแบบอาทิตย์ละครั้งประมาณอย่างนั้นอะถ้ายิ่งใกล้ๆวันนี้ก็คือแบบมาแบบสองสามวันครั้ง
อืม อืม
เออ พอตรงนี้ปุ๊บก็เลยแบบ เอองง เพราะว่าเวลาแบบเปิดไปเปิดกลับ เปิดไปเปิดกลับ มันจะมีปัญหาว่า ความ smooth ในการกลับมามันหายไปอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าอยู่ๆโดนโยนไปอีกห้องนึง แล้วก็ต้องโดนดึงกลับมาหรืออะไรเงี้ยเออเราก็ต้องแบบจัดการดีๆเออ
อืม อืมนนอกจากนี้เวลาเราแตกห้องไปแล้วอ่ะมันจะมีปัญหาเรื่องการขอความช่วยเหลือด้วย
เออ
เออก็เอ๊ะพอไปอยู่ห้องนั้นอ่ะเราคนที่อยู่ในห้องนั้นอ่ะจะขอความช่วยเหลือจะเรียกเจ้าหน้าที่เรียกเอ่อ ที เอ อะไรเข้าไปช่วยอ่ะ ทำได้ยาก
ใช่
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเรามีวิธีแก้ เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง
อืม
อืม เมื่อกี้อันแรกเนาะ ออนไลน์ของเราเอ้ยก็คือ Zoom ที่ใช้ในการประชุม
อ่า
อันที่สองที่เราจะเอามาใช้ก็คือสิ่งที่เอามาแทน Post-it เพราะว่าในการทำ
อ่า
ยูเอ็กซ์ Workshop มันจะต้องมีการแปะ Post-it เนาะ
อ่าใช่ ใช่
brainstorming idea หรืออะไรเงี้ย
อืมอืม
ใช่ใช่
เออเราไปใช้เครื่องมือที่เขาเรียกกันว่าเป็น collaboration tool หรือบางที่ก็จะเรียกว่า
อืม
digital workspace หรืออะไรประมาณแบบนี้
อืม
แรกสุดเลยเราใช้ Miro ซึ่งพวกเราเคยใช้กันอยู่นะ
อ่ามิโลอ่า
อืมอืม
Miro อะไรเงี้ย
อ่าคุณคุณ
ใช่ใช่
มันก็แบบ เอ้ย มันดีมากเลยนะ แต่ปัญหาเดียวของมันคือมันรันพร้อมซูมแล้วเครื่องทำงานไม่ไหว
อืม
อ๋ออ่าอ่า
อ่าซึ่งหลายๆคนก็เป็น อ่าก็เราอาจจะมีประสบการณ์ใช้ใช้อยู่เครื่องดับก็มี
อืม
เออ
อ่า
เพราะว่าแม่งรันไม่ไหวจริงๆ
อืม
อ่าอ่ามันกิน
อืม
อืม
resource เยอะเหมือนกัน
กิน resource แล้วเครื่องหอนแบบดังมากอืม
อืมอืม
เราก็เลยว่าคิดว่า เฮ้ย ขนาดเราอะเครื่องที่เป็นชาวโปรแกรมเมอร์ ชาว dev อะ
อืม
สเปคสูงประมาณนึงนะ
อืม
บางทีก็ไม่ไหวกันอะแล้วถ้าเกิดว่าเครื่องของคนที่เป็นนักศึกษาที่บางคนเขาอาจจะซื้อคอมมาเพื่อเอามาทำ
อืม
thesis เฉยๆอะ
อืม
เล่น Facebook ดูหนังอะไรไม่ได้เล่นเกมอะไรขนาดนั้นอะ ก็อาจจะไม่ไหวหรือเปล่า
อืม
อืมเพราะฉะนั้นก็เลยต้องหาเครื่องมือที่เบาลง
อืม
ก็เลย เจอ Google Slide
Google Slide
เออ ซึ่ง Google Slide เนี่ยก็คือไอ้ตัว PowerPoint นั่นแหละ
อ่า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 
แต่ปัญหาใหญ่มากของ Google Slide ก็คือว่ามันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เป็น collaboration tool น่ะ
อืม
เราไม่สามารถลาก Post-it ไปมาในพื้นที่ที่แบบ สี่คูณหกแค่นั้นได้อะเออ
อืม
แล้วก็บางทีบางกิจกรรมมันต้องข้ามหน้ากันอะเราต้องไปก๊อปจากหน้านึงมาอีกหน้านึงอะ
อืม
มันทำยากเกินไป ซึ่งอันเนี้ยเราก็ตัดสินใจเปลี่ยน ประมาณสองอาทิตย์ก่อนสอน เพราะว่าพอ run สอนจริงแล้วไม่รอด อืม
อืม
แต่อาจจะด้วยวิธีการออกแบบกิจกรรมของเรามันมันต้องแบบต่อเนื่องในหลายจุดด้วย มันก็เลยต้องยกเลิกไป เราก็เลยไปใช้ตัวล่าสุดที่เราเพิ่งเจอมา ชื่อว่า Mural
มู รัล
M U R A L
อ่า
อืม
อันเนี้ยเจอโดยบังเอิญ
มูรัล
มันเป็นเหมือนกับ เราคิดว่าเป็นคู่แข่งกับไอตัว Miro เลย
อืม
แบบทุกอย่างฟีเจอร์เหมือนกันเป๊ะ
ใช่
แต่ว่าความพิเศษของมันคือมันเบา ด้วยอะไรก็ไม่รู้อะ
อ่า เออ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 
เวลาใช้แล้วเครื่องไม่หอน เออ แล้วเราลองยิง load test เข้าไป ว่าถ้าเกิดว่ามียี่สิบ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบ user ทำนู่นนี่นั่นอยู่ อยู่อะแล้วเราเข้าไปจอยอะ เครื่องเราไม่ร้องไม่อะไรเลยเว้ย
อ่า
เราก็เลยคิดว่า เฮ้ย เครื่องมือนี้น่าสนใจ
โอเค
ก็เลยเลือกที่จะใช้ Mural แต่ว่า Mural ก็มีข้อเสียเล็กๆน้อยๆ เช่น เวลาพิมพ์ไปแล้วมันขึ้นบรรทัดใหม่ไม่ได้
อืม
ไอ้พวกการตัดคำอะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่
อ่า
เออ ภาษาไทยนะเฉพาะภาษาไทย แต่ที่เหลือคือค่อนข้างดีใช่ไหมของพี่ตั๊กเจอประเด็นอะไรไหม ตอนใช้ Mural
ก็มีมีเรื่องขึ้นบรรทัดใหม่เราก็ต้อง shift enter เอาเออพยายามบอกอ่าคนที่เข้ามาเรียนก็ต้องพยายามบอกว่าบางคนก็จะบ่นกันในห้องเลยว่าเอ้ยขึ้นบรรทัดใหม่ไม่ได้
อ่า อืม
ตัวอักษรมันก็ประโยคมันก็จะยาวอย่างนี้ก็เลยต้องคอยๆบอกตลอดอืม
ใช่ อืมอืมแต่ว่าพอผ่านไปสักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็ละก็เริ่มปรับตัวทำเป็น
ใช่ครับใช่
อ่าอ่าอ่า
อืม ก็ อันนี้สองอันแล้วเนาะสองหมวด
สองอันอ่า
อันที่สาม เอ่อ คือเรื่อง sound effect
สามเฟก
อืม
อันเนี้ย ไปรู้ตอนตอน run production ละ
อ่าอ่า
อ่า
สอนไปครึ่งวันบ่ายละ
อ่า
อืมอืม
อ่าอ่า
เพิ่งรู้ว่า
อืมอืม
เราควรมี sound effect เว้ย
อืม
เออเพราะว่าครึ่งบ่ายเราจะมีพวก part ของการ present อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมอืม
เออคือ พอ present ปุ๊บเนี่ยอ้าวทุกคนตบมือ พอแบบตบมือให้เพื่อนหน่อยหรืออะไรประมาณแบบเนี้ยคือเราก็จะบิวเหมือนกับพวกดีเจรถบัมอะ
อืม อืมอืม
อ่
เออ
มันต้องบิวคนหน่อยไม่งั้น
า
เออ
อ่า
คนไม่คนจะง่วงอะนึกออกใช่ป่ะ
เออเออเออ
เออพอปุ๊บเนี่ยอ้าวทุกคนตบมือสิ่งที่ได้ก็คือทุกคนตบมือเว้ยแต่ทุกคนแม่งไม่เปิดไมค์
อ๋อ
นึกออกใช่ไหมแล้วทุกอย่างมันจะมีความแบบ
เออ
จิ้งหรีดร้องอะ คือแบบเหมือนมุกมุกแป๊กอะ
คือ เออปบแล้วมันก็เงียบอะเพราะมันไม่ไม่เปิดไมค์ไง
อ่าอ่าอ่า
เออคือแบบ
เออ
คือ
ผมมาแบบอ้าวตบมืออย่างเงี้ยแล้วก็
เนี่ยเออ
ทุกอย่างแม่งเงียบ
get คือคือคือจริงๆทุกคนให้ความร่วม
เออ
ทุกคนให้ความร่วมมือแต่ทุกคนไม่ได้เปิดไมค์
มือทุกคนตบ ไม่เปิดไมค์
อืม
ผมก็เลยอ่ะ
อืม
ก็เลยบอกว่าเออว่ะสงสัยเราต้องหาพวก jingle ตบมือมาแล้วว่ะพูดจบปุ๊บอ่ามีพี่เจ้าหน้าที่ที่เป็นคนดูแลโครงการ
อืม อืม
ส่งเสียงตบมือไปดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตมาให้ อ่าผมก็เนี่ยเปิดในไลน์นั่นแหละเลยพอบอกอ้าวตบมือก็
อืม อันนี้อันนี้บังเอิญเลยปะบังเอิญเลยปะ
ฮะใช่สดๆเลย
เหรออืม
เออเขาฟังปุ๊บเขาก็ส่งมาให้แล้วพอหลังจากนั้นก็เออมันไม่แห้งไงเออทุกคนก็แบบเออได้ยิน
อื ม
โอเค
เสียงตบมือของคนอื่น
อืม
นี่คือเครื่องมือแบบ on on production เลยนะ
ใช่ไปแก้แก้โค้ดบน
คือ
production เลย
โหลดโหลดโหลดไปเสียงมาเพย์ผ่านไลน์แม่งเลยอัดใส่ไมค์
ใช่ผมกำลังคิดเลย ส่งเสียงมากูจะเปิดยังไงวะกูจะเปิดให้เสียงมันออกจากลำโพงขึ้นมายังไงในเมื่อเสียงมันเข้าหูกูนี่หว่าอะไรเงี้ย
อืม อืม
เออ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 
ก็แบบเปิดผ่านไมค์นี่แหละเออก็เออโอเคว่ะอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
เออจริงๆอันนี้อันนี้ก็เออเพราะว่าเรารู้สึกเลยนะว่าบางทีอ่ะ
โอเค
เออเราตอบสนองอะไรบางอย่างอะ <laughs> แต่ว่าอีกคนนึงพอไม่ได้ยินปุ๊บอะ มันจะมีความแบบจืดอะเออ
อ่าฮะ
อันนี้ก็อาจจะสำคัญ
ซึ่งอันนี้เราเราอยากจะเสริมจริงๆเพจใช้ซูมอยู่แล้วอ่ะ
อืม
เพจเอาไฟล์ไปเปิดในเครื่องอ่ะเข้าเลย
เอาเหรอ
ใช่เพราะที่เราบอกเพจรอบที่แล้วเราเปิดไฟล์เนี้ยตอนเราเรียนดนตรี
อ่า
เสียงมันเข้าไปพร้อมกันเลย
อืม
อ่าดังนั้นจริงๆลองใช้ถ้าคราวหน้าก็ใช้โปรแกรมเล่นเพลงบนเครื่องเล่นได้เลย
เออเออ อืมอืมได้
อ่าถ้าใช้ซูมนะตัวอื่นไม่รู้
ได้ โอเค
ครับ
อันถัดไปมีอีกอันหนึ่งเนื่องจากว่าเราบอกนะว่าเวิร์กช็อปเราจะมีเหมือนกับ เมื่อกี้มีปัญหาหนึ่งก็คือเวลาเข้า breakout room อ่ะมันถามคำถามออกมาไม่ได้ เออเราก็เลยต้องหาที่ในการที่ให้เขาถามคำถาม
อ่า อ่า
อ่าซึ่งอันเนี้ยเราใช้ตัวที่ชื่อว่า
อืม
Slido
Slido อ่
อืม
ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่า
า
นั่นน่ะสิ
S L I จุด D O
อ๋อเราอ่าน Slido
Slido Slido เนี่ยแหละไอตัวเนี้ยอืม
Slido
เหมือนญี่ปุ่นหน่อยนะ
อืม
Slido
เออ
Slido
คือตัวเนี้ยมันเรามาใช้ในสองกรณีกรณีแรกคือเป็นแบบสอบถาม
ครับ
เพื่อให้ทุกคนนะถามอย่างที่บอกตอนแรกเนาะตอนแรกที่เราดีไซน์แบบ on ground คือเวลาคนเข้ามาในห้องจะให้พอดว่าเขารู้สึกยังไงเขาเข้าใจ ยู เอ็กซ์ มากน้อยแค่ไหนอันนี้เราเอาขึ้นสไลด์เลยอ่าก็เปิดค้างไว้ตั้งแต่ตอนที่ทุกคนจอยเข้ามา
อืม
ก็จะถามว่าคุณมีความเข้าใจกับ ยู เอ็กซ์ ประมาณไหนคนก็มาตอบ
อืม
อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดก็แล้วแต่คน
อืม
เออซึ่งความดีของมันก็คือเวลาเราทำ Google Slide อ่ะมันมี
อืม
plug-in กับตัว Slido ด้วย
อืม
อืม
เวลาเข้ามาหน้านี้ปุ๊บมันจะเปิดตัว Present ขึ้นมาให้เราเลยเราไม่ต้องไปสวิตช์เบราว์เซอร์เพื่อไปที่ตัว Slido อีกทีหนึ่ง
อื
อ่า
เอออันนี้ก็เลยดีส่วนอีกอันนึงที่เราบอกก็คือว่าเราทำเป็นเหมือนกับตัว
ม
คิว แอนด์ เอ ขึ้นมาแยกออกมาเลยหนึ่งอัน
อืม
อืม
ถ้าใครมีคำถามอะไรเราส่งลิงก์ให้เขาไปเขาก็พิมพ์หาคำถามนี้ได้ตลอด
อืม อืม
เราก็จะแวะมาอ่านเรื่อยๆอะไรเงี้ย สาเหตุที่เราไม่ให้เขาใช้
อืม
Zoom Zoom มันก็จะมี chat message ใช่ไหม
อืมอืม
ที่เราไม่ให้ใช้เรามีสองเหตุผลเหตุผลแรกคือเนื่องจากเวลา breakout room
อืม
มันส่งออกมาที่ห้องหลักไม่ได้
อืม
มันส่งออกมาให้ ที เอ ไม่ได้อืมกับอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ เวลา Zoom มีข้อความมามันจะขึ้นจุดแดงๆที่หน้าจอใช่ปะ
อืม
มันเป็น distraction ทำให้ เสียสมาธิอะ
อ๋ออืม
แล้วทุกคนก็จะไปโฟกัสตรงเนี้ย
อ่า
เออเราก็จะไม่ได้ยินที่เราพูดอีกเลยเพราะงั้นเราก็
อืม
อืม
เลยแยกมันออกมาอืมเพราะว่าคนมันไม่ได้ stand by ที่หน้า Slido เออ
อืม เออดีนะ
แล้วก็หมดยังวะ
มีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่เรารู้จุดอ่อนของการเรียนออนไลน์คือเพชรขอให้ทุกคนเปิดกล้อง
อ่ะ ใช่
อืม
ซึ่งพอเปิดกล้องปุ๊บเนี่ย เปลืองเน็ต เปลือง
อ๋อผมเห็นคุณบ่นแล้วเรื่องเรื่อง
อืม
Data คุณใช้ไปเท่าไหร่ครับ
Data ผมใช่ไหมเอ่อคือเนื่องจากว่านี่เป็นต้นเดือนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตผมก็เลยเพิ่ง
อืม อ่า
reset
อืม
อ่าก็เอ่อครึ่งเช้าเนี่ยสองชั่วโมงผมใช้ไป
อืม
สองจุดห้า กิก
เออ
โห
ส่วนทั้งวันเนี่ยจบไปที่ หกจุดสี่ กิก
อื
ก็แบบ
ม
อืมเกือบหมดแล้วอะไรเนี่ย
อ่า ทำไมถึงไม่ใช้ Wi-Fi อ่ะ
เออคือผมไม่รู้นะว่ามันเป็นปัญหาที่ที่ Wi-Fi ของผมหรือเปล่า
อืมอืม
คือมันไม่เสถียรเลยเว้ย เออ คือแบบมันติดติดดับดับๆอ่ะ
อืม เฮ้ยจริงๆบ้านเราก็เป็นเพราะว่าไม่รู้เกี่ยวนะเรารู้สึกว่าช่วงนี้คนอยู่บ้านกันเยอะ
หรือเปล่าใช่ไหม
แล้วเหมือนมันแย่งเน็ต
เออเออ
อ๋อ
แย่งแย่งแย่งเน็ตกันนะเหมือน
อืม
เออ
มันก็มีท่อเดียวท่อเดิมมันอะไร
อืมอืม
เอาของพี่ตั๊กมีปัญหาไหมตอนที่ที่สอนอะเรื่องเน็ตติดติดดับดับๆอะ
เอ่อมีบ้างแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่เขาหรือเป็นที่เราไง
เออเออเออ
เออบางครั้งแบบ
พอเสียงมันกระตุกใช่ไหม
ใช่เสียงมันกระตุกก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือเป็นที่เราหรือเป็นที่เขาอะไรเงี้ย
เออ
อ่
อืมอืม
มีบ้างมีบ้าง
า
คือคือผมอะ พอใช้เน็ตมือถืออะมันมั่นใจได้ประมาณหนึ่งว่าโอเค ความเร็วมันมันโอเคประมาณหนึ่งอะแล้วมันเสถียร
อืมอืมอืม อืม
เออแล้วทีเนี้ยก็คือเราพยายามลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุดอะคือยังไง network จากกูไปหามึงอะมันต้องดี
อืม อ่าอ่า
ส่วนมึงมาหากูไม่ดีไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอ่า
ค่อยๆค่อยๆปรับกันไปเ
อ่าอ่า
อ่า
ออก็คือแบบเราพยายามลดความเสี่ยงให้ได้เยอะที่สุดไปก่อน
อืม
ของเพจที่ใช้เยอะเพราะเป็น host ด้วยใช่ไหม
ใช่
เกี่ยวไหม
เกี่ยวไหมอาจจะเกี่ยว
เกี่ยวเกี่ยว
อ๋อเดี๋ยวเราต้องบอกนะคือเราเราแชร์เน็ตอ่ะอันหนึ่งก็คือตัว Zoom ใช่ป่ะอันที่สองคือเรามี iPad อีกตัวหนึ่งเพื่อดูเวิร์กช็อปที่แบบเปิดตัวแอป Mural เพื่อดูว่า เอ้ยใครทำอะไรยังไงบ้าง
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
อ่าแล้วก็แชร์ให้มือถืออีกอันหนึ่งไว้ดูคำถามใน Slido เออก็มันก็ใช้ประมาณเนี้ยอืม ก็
อืม
คือเราคิดว่ามันกินตรงซูมมาเยอะอืม แต่ก็
ครับผม
เอาจริงๆก็คิดว่าคนเรียนก็พอประมาณอ่ะก็เยอะ
ก็น่าจะพอประมาณเหมือนกัน
อืม
ครับ อ่าโอเคก็ นี่ก็คือสรุปมันมีเทคโนโลยีทั้งหมด กี่ตัววะเนี่ยมีใช้ Zoom เนอะ
อืม
อืม
ใช้ Zoom เพื่อจะทำ Video Conference เนอะ
อืม
แล้วก็มีใช้ Mural
Mural
อืม
ใช้ ไลน์ เล่นเพลงโอเค
ใช้ไลน์เปิดเล่น Sound Effect คุณเรียกคุณเรียกโหมดโหมด
เออเออ
Sound Effect สิ
อ๋อโอเคโอเคก็
มันจะได้ดูดีขึ้นมาหน่อย
คุณ
มีมีโหมด Video Conference เอ้ยมีโหมดอ่า Online Meeting Tool นะครับก็มีใช้
อ่า
Zoom
อ่า
เออ
อ่าเหตุผลก็เพราะว่ามัน break classroom ได้อ่า
ใช่ breakout room ได้
ถ้าตัวอื่นใช้ได้ก็ว่ากัน
เออ
เออ
อืม
ตัวที่สองก็คือตัว collaboration tool ก็คือใช้แทนตัว
อืม
Post-it
อืม
อืม
อ่าทีมเพชรก็ใช้ตัว Mural เพราะว่ามันเบาจริงๆเราเราเราคุ้นกับ
อืม ใช่มันเบา
Miro มากกว่าแต่โอเคเออถ้า
ใช่ใช่
Mural เบาเดี๋ยวไว้ไปลองเล่นบ้าง
อืมอ๋อข้อดีอีกอันหนึ่งคือฟรีสามสิบวัน
อืม อ่า
เอาฟรีสามสิบวัน
แต่ยังไม่รู้นะว่าหลังสามสิบวันเป็นยังไง
อ่า
อ๋อแล้วข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือว่าอ่า Miro อ่ะเวลาจะใช้อ่ะถ้าเราใช้ตัวฟรีนะคุณจะต้องมี Gmail ถึงจะจอยเข้ามาได้ถูกป่ะ
อืม
แต่ว่าตัว Mural ไม่ต้องมี
อ่า
คือคุณเข้ามาเป็น Anonymous ตั้งชื่อได้เลย
ตั้งชื่อเลย
คือผมลองเทียบให้คนที่ไม่เคยใช้ทาง
เออเจ๋งดี
Miro กับ Mural Miro อ่ะคนที่จะเข้าไปใช้งานได้จะใช้เวลาเฉลี่ยประมาณห้านาทีสำหรับที่เป็น newcomer เลยนะ
อืมอืม
อ่าอ่า
แต่ว่าตัว Mural อ่ะใช้เวลาประมาณเฉลี่ยไม่เกินหนึ่งนาทีพอเขาเข้ามาคลิกคลิกคลิกไปได้เลย
อ่า
อืม
ครับ
ก็เลยคิดว่าโอเคอันเนี้ยน่าจะตอบโจทย์กับคนที่ไม่ได้
โอเค
tech มาก
อืม
แล้วก็หมวดที่สามก็คือหมวด Side Effect อันนี้เพชรใช้เปิดไลน์ใส่ไมค์
ใช่
อืม
Easy
โอเคแล้วก็หมวดที่สี่ก็คือสำหรับการทำ
Easy
คิว แอนด์ เอ
อืม
อ่า
คิว แอนด์ เอ ทู เนอะก็ใช้
อืม
Slido
Slido
อืม
อืม
อ่า Slido Slido โอเค
ไม่รู้ไม่รู้จะอ่านว่าไงเนี่ย
อ่าไม่รู้จะเอาอะไรเหมือนกัน
ใครรู้ว่าอ่านยังไงบอกมาด้วยก็ได้ <laughs> ผมอ่านแบบ Slido Slido เนี่ย
อืม
โอเค โอเค แล้วก็หมวดท้ายก็คือเรื่องเรื่อง network ละกัน
เออ
network ก็เราว่าก็คือใช้ สี่จี ใช่ไหม
ใช่ สี่จี ไม่ถึง
อ่า
ห้าจี ครับ แพ็กเกจไม่ถึง
อ่า เพราะว่าเพราะว่าเราเรากำลังมองว่าถ้าเกิดสมมติเป็นสมัยก่อนเงี้ยถ้าเราเลือกระหว่างใช้มือถือที่เป็น สามจี กับใช้ Wi-Fi เราคง Wi-Fi อยู่
เออ
อืม
อ่าแต่พอ สี่จี เรารู้สึกว่ามันมันเสถียรละแล้วก็มั่นใจได้ก็คือ
อืม
อืม
ไปใช้ใน สี่จี นะ
ใช่ครับซึ่งอันนี้
ทาย tie-in ไหมคุณใช้คุณใช้ยี่ห้ออะไรครับ
ฮะผมว่าจะย้ายค่ายหนีมาอยู่เนี่ย
เอาละ <laughs> โถโอเคงั้นเราจะไม่พูดถึง
เลย เลยไม่ขอพูดแล้วกัน
ไม่
โอเค
ไม่ไม่ขอพูดแล้วกันเพราะว่าเน็ตบ้านกากมาก
โอเค
เน็ตเน็ตมือถืออาจจะดีเพราะว่าอยู่กลางเมือง
เออ เออ
อ่า
เออ
โอเคครับก็นี่ก็เป็นภาพรวมของการเอ่อทำ
อ๋อเดี๋ยวพอพูดถึงเน็ตอ่ะอันเนี้ยอยากย้ำเลยนะเรียน
อ่า
อืม
ออนไลน์เน็ตแม่งสำคัญมากเลยนะ
อืม อืม
ต่อให้คุณดีไซน์คอร์สมาเป็นแบบโหโชว์เป็นเดี่ยวเป็นโน้ตอุดมอะไรมา
อ่า
ถ้าเน็ตคุณห่วยอ่ะคือทุกอย่างพังเลยนะ
จบเลยนะ อ่
จบเลย
เอออันนี้สำคัญมากคือผมเคยไป
า
take คอร์สเรียนเรียนคอร์สสักที่หนึ่งแล้วกัน
อืม
เข้าไปเรียนอ่ะอาจารย์กระตุกมากอ่ะคืออาจารย์พูดแบบ
อืม
auto-tune เลยยังไงฟังยังโอมอยู่อะเสียงว่ากระตัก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 อะไรเงี้ย
อ้าวแล้วแล้วเขาทำไงอ่ะ
คืออาจารย์เขาก็พยายามเปลี่ยนเน็ตอะไรเงี้ยคือเขาเข้าใจว่าเขาคงอาจจะใช้ Wi-Fi แหละแล้ว
อืม
สัญญาณมันไม่เสถียรณ
อืมอืม
เวลานั้นพอดี
อืมอืม อืม อืม
ก็แบบเออแล้วแบบเราก็แบบพอแบบมันไม่เสถียรสักพักอะเราก็จะแบบหงุดหงิดแล้วเราก็ไม่อยากเรียนต่ออะไรเงี้ย
ไม่ใช่ใช่
อืมนั่นแหละก็เลยเป็นที่มาว่าโอเคใช้มือถือแหละอืม
โอเคครับก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพรวมของการประสบการณ์เนอะในการ
อืม
อืม
ครับ
ทำ online classroom ครับของ
ครับ
พี่เพชรแล้วก็พี่ตั๊ก
ครับ
แล้วก็เราก็สรุปพวกเครื่องมือต่างๆแล้วก็ tool ที่ใช้มาส่วนใครสนใจอยากจะให้พี่เพชรไปสอน
อืม
ยู เอ็กซ์ นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ
เออ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าเลยไม่ไหวแล้วครั้งเดียวก็ไม่ไหวแล้ว
โอเคก็เอาใหม่เอาเป็นว่าก็ถ้าใคร
เออ อืม
สนใจอยากจะลองทำ online classroom แล้วก็ลองเอา
อืม
tool พวกนี้ไปใช้ดูได้นะครับคุณเพชรกับคุณตั๊กอยากจะฝากอะไรบ้างนะครับ
อ๋อขอขอฝากอีกอันหนึ่งใครที่อยากจะทำ online classroom จริงๆอ่ะหาวันที่ run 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 สอนสักรอบสองรอบ
อืม อืมอืม
เออ กับ ที เอ ก็ได้หรือกับคนที่ไม่รู้เรื่องก็ได้อะ
อืมอืม
แล้วคุณจะพบกับความสิ่งที่คุณคิดมาแม่งไม่ใช่เลยอาจจะ
อืมอืม
อ่า
เจอเหตุการณ์แบบนั้นอย่างตอนที่เรา
อืม
run ด้วยตัว Google Slide อะลองทำเวิร์กช็อปกันอะ
อืม
แล้วเราก็พบว่าไม่ได้
ไม่ work ยังไงก็ต้องเปลี่ยน
ฝืนมากอะเออก็เลยแบบเออเปลี่ยนแล้วกันอืม
ฝืนใช่ อืม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งผมอยากจะแนะนำก็เรื่องคือเรื่องเปิดกล้องอะนะ ที่เพชรบอกอะก็คือเพชรบังคับเลยว่าผู้เข้าเรียนต้องเปิดกล้อง
เออ
เพราะถ้าคุณไม่เปิดกล้อง พลังเราจะค่อยๆหมดไปเรื่อยๆ ทั้งคนสอนและคนฟัง
ใช่
อ่า
อืม เนี่ยสำคัญมาก
สำคัญมากเพราะว่า
อืม
เออคือ ยู เอ็กซ์ Workshop มันมีมันเรามีกิจกรรมที่แบบให้ให้สัมภาษณ์กันและกันเนาะเพื่อดูพวก
อืม
body language อะไรอย่างเงี้ยด้วยใช่ป่ะ
อืมอือ ๆ ๆ
ซึ่งอันเนี้ยโอเคต้องเปิดกล้อง
อืม
แต่ว่า part อื่นถ้าไม่เปิดกล้องเนี่ยเราจะนึกถึงว่าเรากำลังพูดคนเดียวอ่ะอันนี้นี่ในฐานะคนจัดนะ
อือ ๆ
เออเราจะพูดคนเดียวอ่ะเหมือนกูจัดพอดแคสต์อยู่อ่ะห้าชั่วโมงอะไรเงี้ย
อืม อือ ๆ
โดยที่เราจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ
อ่
ใช่
ไม่เห็นแม้แต่อะไรเลยแต่พอเปิดกล้องปุ๊บอะเราจะเห็นหน้าคนฟังว่าเออพยักหน้าตาม
า
อืม
ยิ้มบ้างหรืออะไรเวลาเราปล่อยมุกหรืออะไรเงี้ย
อ่
อืม
เออแล้วทีเนี้ยคนฟังเขาก็จะเห็นว่าเพื่อนๆเขาอะมีปฏิกิริยาอะไรยังไงอยู่บ้าง
า
อืม
เออแล้วมันก็จะแบบเหมือนส่งพลังกันไปส่งพลังกันมา
อืม
อันเนี้ยสำคัญเออคือเรารู้สึกว่าเราเคยไปเรียนหลายคลาสที่มันปิดกล้องอะ
อา
แล้วเราก็จะฝ่อแล้วเราก็
แล้วก็ซึมไป <chuckles> เออ
เออซึมเล่นมือถืออะไรไปแล้วก็ใส่หูฟังอะไรแล้วสุดท้ายเรียนไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เออ ใช่
เอออันนี้ก็สำคัญครับ
ครับ
ครับผม
มีอะไรอีกไหมพี่ตั๊ก
อือ อ๋อ ไม่มีแล้ว <chuckles>
โอเค
ครับ
โอเคก็ประมาณนี้นะครับวันนี้มาเรียกว่าไม่มีแขกรับเชิญก็สัมภาษณ์กันเอง
ครับ
<laughs>
ดีครับ
ตอนต่อไป
ไม่เราเนี่ยเป็นแขกกันเอง
อ
เออใช่
ไงอ่า
า
วนกันอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวอาจจะไปเชิญคนจากรายการอื่นมาสัมภาษณ์บ้างช่วงนี้เพราะว่าช่วงโควิดเนาะไปสัมภาษณ์ใครก็ลำบากอืม
อา อืม
โอเคก็ตอนนี้ประมาณนี้ครับตอนต่อไปอยากให้เราคุยเรื่องอะไรหรือว่าอยากจะพูดคุยอะไรกับเราก็มาคอมเมนต์หรือพูดคุยได้ตามช่องทางที่คุณกำลังฟังอยู่นะครับหรือที่ Facebook Twitter นะ Podcast และ The Espresso Podcast ได้เลยนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็พวกเราสามคนไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ